สวัสดีค่ะคณะค่ะศิษย์เก่าจากวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลคณะจะชวนรุ่นพี่มหาวิทยาลัยมหิดลมาพูดคุยถึงชีวิตการทำงานและวิธีการสมัครงานยังไงให้ได้งานรวมไปถึงรู้จักสาขาอาชีพต่างๆจากหลากหลายคณะกันค่ะและวันนี้ค่ะเราจะได้พูดคุยกับรุ่นพี่ที่เป็นวิศวกรด้าน Logistic Planning เดี๋ยวเราไปคุยกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับปั๊มแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นช่วยแนะนำตัวก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อปั๊มนะครับ จิรภัทร นพมาตุพร คณะวิศวกรรมศาสตร์ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลนักศึกษารหัส 58 ครับ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่บริษัท Hino Motor Manufacturing Thailand นะครับ ที่ตำแหน่ง Engineering แผนก Logistic Planning Control ครับ
อยากให้ช่วยเล่าภาพรวมในการทำงานในเรื่องของ Logistic Planning and Control นิดนึงค่ะว่ามันทำอะไรเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็ Logistic Planning Control นะครับ ก็จะเป็นการควบคุมเกี่ยวกับว่าราคาของการขนส่งต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ หรือว่าควบคุมการ packing ทั้งสินค้าที่ส่งจากในประเทศไปในประเทศและในประเทศไปต่างประเทศด้วยครับพี่
และในเนื้องานในลักษณะงานที่เราต้องทำที่บริษัทเนี้ยเราต้องทำอะไรบ้างคะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าเนื้องานของ Logistic Planning Control เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละวัน เพราะฉะนั้นจะไม่ใช่งาน routine แน่นอนครับ ก็คือเราจะทำการควบคุมการขนส่งทั้ง part จากต่างประเทศเข้ามาประกอบเป็นรถยนต์ในประเทศไทยเพื่อนำจำหน่ายทั่วประเทศเลย รวมถึง part ชิ้นงานต่างๆ ที่เรานำส่งทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วย นอกจากนั้นเนี่ยยังรวมถึงการวางแผนในการ จัดระบบรถในการขนส่งชิ้นงานต่างๆ ไปในที่ถัดๆไปให้เรามีการใช้ต้นทุนในการขนส่งเนี่ยน้อยที่สุด และที่แปลกใหม่หรือหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่นึกถึงก็คือการจัดเรียงการ packing การจัดเรียงลำดับขั้นตอนในการวางสินค้าให้มีการใช้พื้นที่ในตู้คอนเทนเนอร์หรือว่าในเรือเนี่ยมากที่สุดครับเพื่อที่จะได้ใช้จำนวนตู้ให้น้อยมากที่สุด แล้วก็คุ้มทุนมากที่สุดอีกด้วยครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยที่เราจะต้องนำทักษะภาษาในตอนที่เราเรียนอยู่มาใช้เนี่ยก็คือการติดต่อระหว่างประเทศครับติดต่อซื้อขายหรือว่าติดต่อเกี่ยวกับปัญหาต่างๆ ที่เกิดจากการขนส่งด้วย รวมถึงอีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องวางแผนก็คือการเช็คสต็อกสินค้าในโรงงาน เพื่อที่จะประกอบเป็นรถบรรทุกของเราอีกด้วยครับ
แล้วอย่างของปั๊มเนี่ยหางานนี้เจอได้ยังไงคะเจองานนี้ที่ไหน
ครับผม จุดเริ่มต้นของตรงนี้คือผมเดินลงมาใต้คณะธรรมดาเนี่ยนะครับแล้วมีงาน job fair อยู่
อืม
แล้วก็มีบูธของบริษัทฮิโน่ด้วย ซึ่งผมก็สนใจในบริษัทนี้อยู่แล้ว ก็เลยเดินเข้าไปสมัครครับผม
อืม
แล้วก็มีเหมือนได้รับการคัดเลือกให้มาสัมภาษณ์ในบริษัทนี้ครับ
แล้วอย่างตอนที่เราสมัครเนี่ยเราต้องเตรียมเอกสารเตรียมยื่นอะไรบ้างในการสมัครอะคะ
เรื่องของ first impression ที่เขาจะเห็นเราเนี่ย และเรามองข้ามไม่ได้เลยก็คือเรซูเม่นั่นเอง เราจะ present ตัวเองยังไงให้เอ๊ะเราน่าสนใจในกระดาษแผ่นนี้ เราจะออกแบบหรือวางแผนยังไงให้กระดาษใบนี้มันทำให้ดูมีคุณค่าและเราน่าสนใจมากที่สุด อันนี้คือ trick หนึ่งในการเลือกที่สมัครงาน รวมถึงกิจกรรมต่างๆที่เรามี
อืม
ใส่ลงไปเพื่อที่จะแสดงความสามารถในส่วนที่นอกเหนือจากการเรียนรู้ในระบบอีกด้วย แล้วก็ในสิ่งสำคัญเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือผลคะแนน TOEIC เนาะเพราะอันนี้ใช้เป็นเกณฑ์ในการตัดสินของทางบริษัทด้วย โดยบริษัทฮิโน่เนี่ยตั้ง rate ขั้นต่ำอยู่ที่ 550 คะแนนครับ
อืมทีนี้ในเรื่องของพอเรายื่นไปเสร็จแล้วปุ๊บเขามีเรียกสอบสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้างคะเขาถามอะไรยังไงอะไรยากบ้างอืม
ครับ รอบแรกเลยเนี่ยจะเป็นทางฝ่ายบุคคลโทรมาแล้วก็สัมภาษณ์ผ่านวิดีโอคอลครับผมแล้วก็พอถึงเราผ่านรอบแรกปุ๊บ
อืม
process final เนี่ยก็จะมีเรื่องของการสอบข้อเขียนด้วย
อืม
ครับผมเป็นการ Basic Engineering รวมถึงสอบ ภาษาอังกฤษวัดระดับภาษาอังกฤษของทางบริษัทอีกด้วย
อืม
ครับแล้วก็จะเป็นการสอบ สัมภาษณ์กับหน่วยงานหรือแผนกที่เราสมัครลงไปถ้าเกิดเราไปถึงรอบนี้แล้วในจุดที่ สำคัญที่สุดเลยก็คือการ represent ตัวเองในจุดนี้คือจุดที่เราจะต้องแสดงความเป็นตัวเองออกมาแสดงในเรื่องของ skill ที่เรามีที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับงานนั้นๆได้ครับผม
มีคำถามสัมภาษณ์อะไรที่เรารู้สึกแบบโอ้คำถามนี้น่าสนใจหรือว่าพอเป็นแนวทางให้กับน้องๆถ้าเกิดต้องไปสัมภาษณ์แบบนี้บ้างอะคะ
เบื้องต้นเนี่ยผมบอกแล้วว่าในเรซูเม่เนี่ยเป็นด่านแรกเลยที่เราจะใช้ในการนำเสนอตัวเองเนาะแต่พอมาสัมภาษณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยคือการที่เราจะนำสิ่งที่เรามีอยู่ออกมาเห็นได้ยังไงไม่ว่าจะเป็นการ
อืม
present กิจกรรมต่างๆที่เราเคยทำมาอย่างตัวผมเองเนี่ยเป็นคนที่เรียนระดับปานกลางเกรดเนี่ยประมาณ 2.7 เองเพราะฉะนั้นเวลาผม represent ก็จะอธิบายถึงสิ่งที่ผมทำกิจกรรมมาว่าผมทำอะไรบ้างเป็นประธานหรือว่าวางแผนอะไรยังไงบ้างและนี่น่าจะเป็นจุดเด่นที่ กรรมการการสัมภาษณ์เนี่ยมองเห็นผมในจุดนี้ครับแล้วก็อีกหนึ่งคำถามที่ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจเพราะว่าเนื่องด้วยที่ผมบอกว่าผมจบวิศวะเครื่องกลเนาะแต่มาทำงานเกี่ยวกับ Logistic Planning อย่างเงี้ยก็เป็นการ planning แต่ทำไมถึงได้มาทำงานซึ่งตอนนั้นอ่ะผมโดนถามว่าถ้าเกิดว่าเราทำงานไม่ตรงสายหรือเรามีความคิดเห็นยังไงกับการทำงานไม่ตรงสายบ้าง
อืม
ในส่วนตัวผมคิดว่าการทำงานไม่ตรงสายเนี่ยหรือว่าการจบมาตรงสายอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการเริ่มต้นแต่ว่าการจะทำงานอย่างหนึ่งให้มีประสิทธิภาพเนี่ยไม่ใช่แค่ส่วนเดียว
อืม
เราจะต้องมีหลายๆส่วนประกอบกันขึ้นมาอีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ skill การสื่อสารหรือว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทุกๆอย่างต้องประกอบกันเพื่อให้งานนี้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเรื่องของการทำงาน ตรงสายหรือไม่ตรงสายเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้และปรับตัวที่จะอยู่กับมันแล้วก็ทำงานชิ้นนั้นออกมาให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองครับอันนี้คือคำตอบที่ผมตอบไปและคิดว่าน่าจะเป็นจุดจุดหนึ่งที่ทำให้ หลายๆท่านผู้บริหารเนี่ยหรือว่าหลายๆบริษัทเนี่ยเห็นในการปรับตัวหรือว่าการเข้ากับสภาวะงานต่างๆของผมด้วยครับผม
อืม โอ้โหตอบอย่างนี้ก็คือได้ใจกรรมการเลยผ่านค่ะไปเลย <laughs>
ก็ต้องนิดหนึ่งครับผมครับ
ทีนี้พูดถึงว่าเมื่อกี้ปั๊มบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงสาย100%แต่ว่ามันมีสิ่งที่เราได้เรียนจากในคณะเนี่ยเราเอามาปรับใช้ในงานของเรายังไงได้บ้างอะคะ
ครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือเรื่องของการ packing เนาะการจัดเรียงปริมาตรต่างๆที่อยู่ในโมดูลต่างๆหรือว่าตรรกะในการวางแผนให้เป็นลำดับขั้นตอนเพื่อที่จะให้ Cost หรือจุดหมายของผมเนี่ยมันบรรลุได้หรือการใช้ cost ในการขนส่งเนี่ยลดลงที่สุดอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งของที่ผมนำจากการเรียนเนี่ยมาใช้ในการทำงานในวิชาของภาควิชาเครื่องกลเนี่ยก็ยังมีหลายๆศาสตร์หลายๆวิชาที่สามารถนำมาประยุกต์ได้เช่นกันครับ
เมื่อกี้ปั๊มพูดถึงเรื่องของการเรียนรู้และปรับตัวเนาะการเพิ่ม skill เพิ่มเติมไปแล้วถ้าสมมุติว่าน้องๆเขาสนใจในสายงานนี้เหมือนกันเนี่ยเขาต้องมี
ครับ
soft skill อะไรบ้างอะคะ
อย่างแรกเลยเรื่องของการสื่อสารเนาะเรื่องของการสื่อสารที่เราจะทำยังไงให้ ทุกๆคนเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่เราวางไว้อย่างที่สองคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าผมว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่สำคัญในทุกๆสายงานเลยไม่ว่าจะเป็นงานอะไรแล้วก็การลำดับขั้นตอน
อืม
ครับผมจุดนี้ก็คือจุดที่เราจะสามารถวางแผนให้ทุกๆอย่างเนี่ยมีประสิทธิภาพอย่างที่เราตั้งใจไว้ได้ครับ
ทีนี้ในเรื่องของเงินเดือนสตาร์ทเนี่ยส่วนใหญ่พอเราเข้าทำงานตรงนี้แล้วเนี่ยมันสตาร์ทประมาณที่เท่าไหร่คะ
ในส่วนของเงินเดือนวิศวะเนี่ยผมประมาณว่าจะอยู่ในช่วง 20,000 บาทขึ้นไปต่อเดือนไม่รวมค่า ต่างแดนหรือเรียกว่าค่าต่างจังหวัดค่าที่พักค่าเดินทางหรือว่าค่าอาหารต่างๆรวมถึงสวัสดิการที่แต่ละบริษัทเนี่ยมีแตกต่างกันออกไปด้วยครับ
แล้วในสายอาชีพนี้มันมีความต้องการในตลาดมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ผมคิดว่าในสายของ Logistic เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความต้องการอยู่ตลอดอยู่แล้วเพราะว่าแต่ละประเทศต้องมีการขนส่งซึ่งกันและกันแต่ละประเทศต้องมีการค้าขายซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้น ในส่วนของ Logistic เนี้ย ยังมีความต้องการอยู่เรื่อยๆแล้วก็น่าจะมีต่อๆไปแต่จะมีการพัฒนาการขนส่งยังไงก็ต้องรอดูกันอีกทีในอนาคตครับ
ทีนี้อันนี้คำถามนี้ไม่ถามไม่ได้เลยค่ะทำไมปั๊มถึงเลือกเรียนวิศวะสาขานี้แล้วก็มาทำงานในสาขาอาชีพนี้คะ
ครับผม อย่างแรกเลยเริ่มต้นเลยเราต้องหาตัวเองก่อนที่จะเข้าเรียนก่อนในส่วนของผมผมเป็นคนที่ชอบคิดอะไรเป็นลำดับขั้นตอนคิดอะไรเป็นมุมกว้างๆเพราะฉะนั้นถ้าพอมารวมกับเนื้อหาที่เรียนแล้วเนี่ยหลายๆวิชาหรือบางวิชาก็เป็นการคิดอย่างนั้นเช่นกันเป็นการพื้นฐานในการคำนวณต่างๆเพื่อที่จะให้ออกมาเป็นลำดับขั้นตอนให้มีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นผลแน่ชัดในการคำนวณเนาะอันนี้ก็คือหลักพื้นฐานของวิศวะเลยแต่การเลือกที่จะมาทำงานในการ planning หรืองานวางแผนเป็นหลักความชอบในการ control แล้วก็ วางแผนให้มันเป็นไปตามที่เรากำหนดชอบในการ
อืม
management ให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการอันนี้คือบุคลิกสิ่งที่ความชอบในตัวแล้วก็เลือกมาทำงานนี้ครับ
โอ้สุดยอดมากๆเลยวันนี้ต้องขอบคุณปั๊มมากๆเลยนะคะเหมือนได้ข้อมูลสำหรับน้องๆเอากลับไปคิดตัดสินใจแล้วก็เตรียมตัวได้ดีมากยิ่งขึ้นขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ